World World นี้ชื่อ World ว่า Slow Down ที่แปลว่า แปลว่าอะไร
ช้าลง
ช้าลง
แปลว่าอะไร ช้าลง
ช้าลง
เอ่อ ตอนแรกเรือมันขับนะ
อืม
Slow down
คุณจนนท์แล้วทำไมมันหยุดแล้วอ่ะ
<laughs>
หรอไม่รู้อะ
เอาแล้วมันหยุด เอ้า ตอนแรกเรือมันไปไปเรื่อยๆ เอ้า เดี๋ยวผมคิดไปเองวะ หรือว่ามันไปโดนปุ่มอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
ของคุณจนนท์เรือขับหรือเรือไม่ขับ
มันอยู่นิ่งๆอ่ะ
อ๋อ สงสัยผมคิดไปเอง อันนี้รีวิว Apple ที่โม texture แบบสวยอยู่นะ texture มันโรแมนติก อันนี้แนวโรแมนติกได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหม ไม่รู้สิ ก็
อืม
ก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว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 คุณเจนนท์โคตรไม่ make sense เลยจุดเทียนแล้วพัดลมมาเป่า ดูดิ
เออว่ะ
ไม่ make sense เลย
เออว่ะ
ไม่ไม่ make sense เลยคนสร้าง อันนี้อะไรเนี่ย เตาแก๊สใช่ไหมคุณจนนท์
ใช่เตาแก๊ส
เตาแก๊ส อันนี้เปิดได้ไหมคุณจนนท์เราเปิดน้ำหน่อย เอ้ยไม่ได้เหรอ สเปรย์อะไรนะ
ถังดับเพลิง
ฉีดได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้ ไฟฉีดแก้ไฟไหม้ ทำอาหารอยู่แล้วไฟไหม้
ใช่อันตราย
นี่ห้องนั่งเล่น
เพื่ออะไรอะ
ปลาเรืองแสง
ปลาเรืองแสง อันนี้สำหรับครอบครัวที่มันจะมานั่งฮันนีมูน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นั่ง นั่งดูทีวีด้วยกัน ห้องน้ำ โอ้ย ห้องน้ำดูดีนะ ไม่แย่ ไม่แย่
เออห้องน้ำดูดี
สวยหรู แต่แม่งจุดเทียนทุกที่เลย
โอ้ยโอ้นี่ห้องอะไรเนี่ย นอน ว้าวสวยมากเลยห้องเนี้ยค่อนข้างเป็น private อะห้องเนี้ย
ห้องนี้เป็นอะไร ห้องตอกวะเนี่ย เหมือนห้องตอกเลย
อืม
อ๋อ อืม ดีจัด น่านอนมากอ่ะ
จริงแต่แบบ มันจะเผาทำส้นตีนอะไรในเรือเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ make sense อีกแล้ว <laughs> ถ้า ถ้าไม่ใช่เมืองหิมะนี่ไม่
เออ
make sense นะ แต่ถ้าเมืองร้อนนี่ เอ้ย ถ้าเมืองหิมะมันยังพอได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเมืองร้อนๆ ไม่น่า ไม่น่าอยู่ได้อย่างร้อนอ่ะ
ไม่คุณนัทคุณนัทต้องนึกถึงควันเลยเหมือนการล้มควันตัวเองตายอยู่ในเรือ
<laughs> แล้วไม่มีอากาศออก มันไม่ได้เปิดโล่งเลยใช่ไหม
ก็ใช่ไงเออมันไม่ได้เปิดโล่งไงเหมือนลมควันอะ
อะไรวะเนี่ย โรแมนติกเหรอ
เออเบอร์สองคนจริงๆอะ <laughs> ห้องแม่งแคบ
<laughs> เพลงเพราะดี เหมือนแต่เหมือน เอ ไอ ร้องนะว่าไหม หรือว่าโคลอย
น่าจะ auto-tune อะ มัน auto-tune มากกว่า
ผมชอบธรรมชาติมากกว่านะ auto-tune หรือว่าโคลอยแม่งดูแบบแปลกๆ เสียงธรรมชาติผมว่ายังไงก็เพราะกว่าอยู่แล้ว
อ่ะ
save ไว้ดีป่ะคุณจนนท์ว่าก็ โหสวยนะอันนี้ใช่ไหมคุณจนนท์หรือเปล่าวะ ก็สวยอยู่นิดนึง สไตล์โรแมนติก ชื่อเวอร์ว่า Sea Forward Forward Star น่าจะมีดนตรีลิขสิทธิ์ด้วยอันนี้ อันนี้คืออะไรเรือจมเหรอ อ๋อ รถไฟจม คุณชนนท์
ああ、なんか、すごい。なんか、うん特に何も制御してないんですけど、なんか、うまいこと言った。
เฮ้ยเฮ้ยคุณชนนท์น้ำท่วม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
うん、楽しそうだな。すごい。
เอ้า <laughs> เอ้า
น้ำลดต่อปู
ลง <laughs> อะไรของมันวะ ระบบ ระบบเบอร์เองหรือว่ามีคนไปกดปุ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
ศาลาพักใจ ศาลาส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยแม่งขี้ฝุ่นอย่างเยอะ <laughs> นั่งทีนี้ต้องเช็ดก่อน <laughs>
อ่า
เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนแม่งไม่ชอบนั่งกัน <laughs> สร้างไปงั้นแหละ <laughs> ในใน
กดตรงมุมเสาเสาเนี่ยมันมีให้กดอยู่อะเนี่ยเนี่ยตรงศาลาเนี่ยเสา
มัน มันเป็น global ดิคุณจะ
สองปุ่ม โกโก้
แสดงว่าเมื่อกี้ไอ้น้ำท่วมมันก็มีคนไปกดอะดิ
ผมจะกด ที่ผมไปกดแถวแถว แถวๆที่อันนั้นน่ะมันมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้ก็เลยไปกด
เอาใหม่ได้ไหมลองใหม่ได้ไหม เวอร์ภาษาญี่ปุ่นอีกละอ่ะช่างมันเถอะ
โคโคโกอารามิสุริโม
<laughs>
โคโกโกอาวา มีปืนอะไรแรงๆไหมปืนพกอะอาร์
ก็ราคาตามดูตามราคาเลย แพงตามราคา
ไม่ใช่มึงว่าอันไหนดีสุด
ข้อดีข้อเสียมันต่างกันนะเด็ บางอัน
เทคเก้าดีป่ะ
ไอตัวเร็วมันไอตัวเร็วมันก็มันได้เปรียบในเรื่องของ ระยะแบบที่ยิงกันแบบกลางอากาศ ไอตัวช้าๆก็ได้เปรียบของ damage
เพนบอลดีไหม
ดีเพชรบอลเพชรบอลยิงหัวสองเม็ดหล่น ยิงตัวสามเม็ด
เออเดี๋ยวกูซื้อเดี๋ยวกูซื้อ เดี๋ยวกูซื้อเพนบอลมาคู่กับ ซื้อมาเป็นคู่กับสไน
แต่เพนบอลใช้ระยะไกลไม่ได้เลยนะเพนบอลมัน
เวลา มา
ห่วยเรื่องระยะ
อืม
มันลูกมันย้อย ลูกมันย้อย
ลูกมันย้อยไม่ย้อย
แต่ถ้าระยะประชิดนี้ แป๊บเดียวร่วงอ่ะ
คล้ายๆกับคุณนะครับที่
โอ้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 
อ๋อไม่แน่ใจอะ <laughs> ยังไม่รู้ skill เลยอะ
เวอร์นี้ชื่อ world ว่า
ไม่รู้ว่าธาตุอะไร
อาร์ บี ยู อาร์ Train Simulator โคตรแหลก
อะไรซิมูเลเตอร์
Train Simulator
ขับได้ปะวะ ขับบ่ได้
ไอ้เหี้ย
เออโคตรดวก
Optimize มาด้วยกระลองปลงมาก คนสร้าง
เออโคตรหน่วง
มันก็ทำไม่ได้แย่นะ แต่ว่าแม่งแม่งแหลกเกิน ย้ายดีกว่าพวกเรา
คนใส่ วี อาร์ นี่แบบ เบลอ
ทำอะไร
อ๋อนี่ไง ตอนนี้ผมอยู่ใน world ที่ชื่อ world ว่า จี เอ็ม Liminal Space แท็ก Garry's Mod อ๋อ มันแท็ก Garry's Mod เป็น world แนว แนว Apocalypse หรือเปล่า ตอนนี้ผมอยู่ใน world ที่ชื่อ world ว่า อากิโนโมโตะ ป้าเกมปะ โอ้ ดวงจันทร์สวยงาม พระรามเก้ากับทุ่งนา เขียวขจี สวัสดีครับนายท่าน ไม่ทราบว่าประตูทางเข้าอยู่ทางไหน <laughs>
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เข้าจากทางนี้ทางเดียว
อ๋อ แล้วจะทำประตูไว้ทำไมวะ อยากรู้มากเลย
ทำอะไรกันนะ
ครับ ซึ่ง world ชื่อว่า Overgrown Ruin เป็นแนวโบราณสถาน อือหือ มันก็สวยของมันอยู่นะ แต่ว่ามันแหลกมากอะ เวอร์นี้ชื่อเวอร์สเปิร์ม <coughs> คิวเฮาชิมโฮม ใช่ป่าวะ อ่านมันสเปิร์มมันไม่รู้
What the fuck
<laughs> มันอ่านว่าอะไรคุณจะ
ซูพรีม
ซูพีมเหรอ
ยูเฮาสเปิร์มเวอร์เวอร์น้ำว่าว
<laughs> ชักว่าวชักว่าวบนคอนโด <laughs> ก็ถือว่าดีนะ background สวยดี ทำไมกราฟิกไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อันนี้คืออะไร ลูกซอง เฮ้ย มีมอไซค์ด้วย เยสโดเป็นไง ไหวเปล่าโอ้ what the fuck man holy fuck
วันนี้มันอยู่เฉยไม่ได้ละพอลบมากเกินไปมันก็มีแต่อย่างเงี้ยแหละ
หมายถึงใคร
ก็พี่ก็พี่ก็พี่อาร์ตบอกผมไม่ใช่เหรอคนนั้นไง
อ๋อ หมายถึงเขาชอบเขาชอบกวนอ่ะนะ
เออ ต้องเอาผมเพราะว่าไม่ผมไม่เคยเอาจริงเขาเลยว่าโหยังไงนะแบบว่าเห็นเขาเป็นพี่ไงผมไม่ด่าไม่ว่าไม่พูดคำหยาบใส่เขาเลยนะเขาก็ยังปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยผมว่านะผมว่าทนมากเกินไปละผมจะพูดความเป็นจริงละ
พูดความเป็นจริงว่าอะไร
เออแบบไอ้ว่าอย่างไงนะพี่อ่ะถ้าเกิดเขาเปิดเรื่องนี้มามันก็สวนยับเลยอะเอาแบบยับยับเลยข้อมูลเน้นระบบเลยอะส่วนล้อเอาเหมือนร้อยไฟล์อะ
อ๋อ อ๋อ
พี่อาร์ตว่าไงครับ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ตัดสินใจตาม ก็อย่างที่บอกเราบอกอะ แล้วแต่เราจะเลือกที่จะ มอง
ได้แล้ว
มุมมองของเรื่องนั้นเป็นอย่างไร
งั้นพี่อาร์ตสัญญาผมเป็นไงพี่
สัญญาอะไรอ่ะ คุณชนนท์เป็นอะไร
แล้วก็ปังปอนด้วยนะอีกคนหนึ่งปังปอนด้วยอีกคนหนึ่ง แล้วพี่ชนนได้ยินไหมพี่ชนนได้ยินด้วยเรื่องสัญญา
คุณชนนท์เป็นอะไร จอยร้อน
ฮัลโหล
<laughs>
พี่อาร์ตสัญญาผมได้ไหมครับ
เออประมาณนั้นแหละ
อันนี้เขาเรียกว่าหยิ่งคุณอาร์ต
จะรั่ว
ว่าเอ้ยกูจีบมึงแล้วแต่มึงเล่นตัวไง
เคยจำไอ้คนคนที่
อันนี้
ที่ เคยมาเล่นกับเราได้ปะที่เป็นผู้ชายอ่ะ
อ่า ไอคน วี อาร์ นะ
เออที่ไม่ใช่ไอ้คนใส่แว่นอ่ะ
อืม อืมคนไหนวะ
อีกคนหนึ่งอ่ะ
เพื่อนอะนะ
ที่กดตามเข้ามา
เพื่อนอะนะ
เออ
ทำไมหรอ
เพิ่งตัดเพื่อนไป
คนที่ว่าจะไปเจอที่งานคอสเพลย์อะนะ
อ่าใช่คนนั้นแหละเพิ่งตัดเพื่อนไป
เขาเป็นอะไรเขาแบบเป็น stalker เหรอ
ไม่ใช่เขามาคือเข้าใจปะ เราเข้าหาเขาเพราะเราอยากได้เพื่อนแล้วตอนแรกเขามีแฟนอยู่แล้วไงแล้วเขาก็เลิกกับแฟนแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
เขาก็มาบอกชอบเรา
อ๋อ ก็ไม่แปลกอะ
เออก็เลยมี
ก็นี้สวยอะ
ก็ทะเลาะกันไม่ไม่ไม่เชิงกับทะเลาะแต่แบบ เหมือนแบบว่าเราก็พูดชัดเจนแล้วว่าแบบว่าเออเป็นได้ให้เพื่อนอะไรเงี้ยแบบไม่สามารถ
อืม
เพิ่มความสัมพันธ์ต่อได้อะไรเงี้ยแบบเออก็เลยแบบ ตัดเพื่อนไป
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไม่ก็เลย
เป็นได้
unfriend เลย
เป็นได้แค่เพื่อนเจ็บจี๊ดเลยคำนี้
ก็ประมาณแบบ
เออ
ขีดเส้นขีดเส้นไว้เรียบร้อยแล้วอะ
เขาก็เลย
เพราะเราถามตั้งแต่แรกแล้วนะว่ามีแฟนหรือยังเออเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเกรงใจแฟนไงแบบเวลาถ้าคนมีมีแฟนอะไรเงี้ยแบบเออค่อนข้างเกรงใจเขา
เราก็เราก็ เราก็เลยตอบเขาว่าเรามีแฟนแล้วเหรอ
เป็นคนที่ว่าเราเข้าหาเพราะว่าเราจีบไง ไม่ค่ะ
แล้วนี้ว่าเบอร์นี้เป็นไงบ้าง ผ่านปะ
สวย
มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
เดินทั่วแล้วครับ
อะไรนะ
เดินทั่วแล้ว
ขอเดินทั่วแล้วเหรอ
ใช่
วายล้นแท้ดี
เฮ้ยได้
อันนี้ชื่อเวอร์ว่า
เออน้ำหนักแปดสิบร้อยผมไม่น้ำหนักแปดสิบแล้วคุณอาร์ต
ชื่อเวอร์ว่าโอเค
ผมเจ็ดสิบแล้วนู่น
มันก็ถ้าวิดพื้นด้วยมันก็หายมันก็ลงไวนะ
ชีวิตครับชีวิตเหนื่อย วิ่งดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ผ่านอยู่นะคุณจอน ใช่ไหม หรือเปล่าวะคุณจอนว่าผ่านปะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นี้นี่มาขอพรที่ศาลเจ้าตรงนี้ได้นะ
ขออะไรอ่ะ
เอาก็อยากได้อะไรก็ขอดิ
ขออะไรมักจะไม่สมหวังจำไว้
อยากได้
ลองขอดูลองขอดู
ว่า มันหลอกลวง
อยากได้เงิน
คอมันโนเอลเลยนี่ว่า
มีเงินเราทำอะไรก็ได้
คอมันโนเอลเลยนี่ว่า
มีเงินเราสามารถซื้อซื้อผู้ได้
เฮ้ยผู้ฟรีก็มีเยอะนะเนี่ยอย่างคุณชนนท์ก็ฟรี
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหมคุณชนนท์
อ้าวไม่รู้เหรอเราชอบผู้หญิงอ่ะ
เอาเมื่อกี้บอกผู้
<chuckles>
ตัวผู้
เอ้ยชอบชอบเลยนะชอบกระเทย
<laughs>
กูไม่ได้เกี่ยงเรื่องเพศ
หยอกหยอก
ยังไงก็ได้
คือไม่ได้เกี่ยงเรื่องเพศ
อ่าฮะ
ใช่ที่จริงที่จริงคุณอาร์ตก็ไม่เกี่ยวเรื่องเพศเหมือนกันนะคุณอาร์ตคุณอาร์ตแบบชอบหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นก็บ้าเกิน
อาจารย์บอกขอให้มีรู
เออมีอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นก็บ้าเกินขอให้พี่รู้
มีอยู่แล้ว รูน่ะมันเป็นรูหนูอะรูหนูที่มันเอาไว้เข้าออก
<laughs> นี่ถ้าฉันเอาคลิปนี้ไปลงนี่คงจะปั่นหน้าดูเลยนะฉันอัดคลิปลง วี อาร์ chat ช่องฉันอยู่
เฮ้ยเป็นเหลือง
<laughs> พูดอะไรกันรูๆอะไรเยอะๆไม่หมดเลยเนี่ย
ลงอีกทีสองปี <laughs> คลิปนี้
<laughs>
แต่ว่านิดนึง
โอ้โหผมรู้แล้วมันแหลกอะไร
ขึ้นมาชั้นสอง
<laughs> โอเครู้แล้วมันแหลกอะไร โอ้
กินอะไรดีครับสนใจเอาเมนูอะไรครับพรุ่งนี้
เอา มาม่า
มาม่า
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟซะด้วย
คุณคุณจะนอนเอาไอติมให้คนคนนี้กินหน่อยครับ
มีแต่ราเมงไอติมอันไหนครับ
ไอไอไอติมที่แท่งๆเป็นแท่งๆอ่ะ
เอาอยู่ไหนวะเฮ้ย
ไอติมแท่ง
โอ้ย
ๆแท่งๆ ผมรู้นะคุณอาจะให้ผมเล่นมุกอะไรแต่ผมรู้นะอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ
เพราะว่าคุณอาร์ตมันเดาง่ายไงล่ะนิสัยคุณอาร์ตนะ
ไอ้แท่งๆไงผมรู้นะ
ไอติมแท่งๆ
แท่งๆก็เออ ไอติม
อันนี้มัน
โอ้รู้แล้วมันแหลกอะไรของกินมันเยอะมากเลยอะเหมือนมันเอาของกินทั้งหมดในเกมมาใส่ใน
เป็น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  ไม้
world เนี่ย
ขี้หมูยังไงอะ โอ้โห
มือเลยมือคีบ
อะไรอะไรนะคลิปหมูคลิปหมีคลิปหีมาให้ดูด้วย <laughs> เหรอ
เฮ้ย
ไม่มันแล้วมันแคบหมูแคบหมีแคปรูปหมีให้ดูหน่อย
มันมีมันมีแคบแคบแคบ อ่าใช่ใช่หรอ แค่หมูไม่มีอะไร
แม่งมองไม่เห็นข้างล่างเลยเห็นแต่นมตัวเอง
แคบหมูไม่มี
ปรับใหญ่เกินไง
ไม่มี
ต้องนั่งอย่างเงี้ย
โหแม่งมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะดีนะที่กินข้าวไปแล้ว
ดีนะที่ถอด
อุ้ย
วี อาร์
อุ้ยดีนะที่ผมยังไม่กินข้าวอ่ะแต่ผมต้องไปนอนแล้วเพราะว่า
<laughs>
เดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว
จริง
ใช่
อาหารน่ากินทั้งนั้นโอ้ยมีดูดิคุณชนนท์ตรงนี้ก็มีอีกมันมันมันเมนูมันเยอะจังวะดูดิ
ข้างนอกก็มีพวกโครงเค้กอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
ต้องหยอดเหรียญก่อนเหรอ อุ๊ย
อาหารเยอะเยอะ
กิน
จะกินแล้วดูรายากิ
ยากิ
ไม่ใช่แล้วมันชื่ออะไรวะไอ้กลมๆ
ไม่ใช่